เหตุ ปัจจโย ติ เหตุเหตุสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจโรปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยติ อารัมมณปัจจโยติ รูปายตนังจักขุเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรม นางอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัทธายตนังโสตเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุต จะธรรมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย คันธายตนังคานเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย ราสายตนังเชวหาเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย โพธาภายตนังกายเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย โรปายตนังสัทธายตนังคันธายตนังราสายตนังโพธา ยตนังมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัพเพธัมมามโนเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธัมมังอาราภะเยเยธัมมาอุปัชชันติจิตตเจตสิกาธรรม มาเตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโยติ อธิปติปัจจโยติชันธาธิปติชันธาสัมปยุตตกานังธรรม ทางสมุทฐานานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิริยาธิปติเวริยาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจรูป อธิปติปัจจเยนะปัจจโย เจตาธิปติเจตาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจรูป ปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิมังสาธิปติวิมังสาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุท นานันจรูปังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธัมมังคารุงกัตตวาเยเยธัมมังอุปาชันติจิตตเจตสิกัง เตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย อนันตรปัจจโยติ โพธจักขุวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย สุมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมาสุมโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย เทปโสตเวนญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมาสุมโนธาตุยาตังสัม นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย สุมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมาสุมโนเวนญาณธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย คานเวนญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตตมโนธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตตมโนธาตุยาตังสัมปยุต จะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ชิวหาเวนญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตตมโนธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตตมโนวิญญาณทาง ตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจ นปัจจโย เทพกายเวนญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตตมโนธาตุยาตังสัมปยุต ธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตตมโนวิญญาณธาตุยังปโยตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธรรม มานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอาพยากตานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมาอกุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอาพยากตานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอาพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอาพยากตานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอาพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอาพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย เยสังเยสังธัมมานังอนันตราเยเยธัมมังอุปาชันติอธิเจตเจตสิกาธรรม เตเตอภิธัมมาเตสังเตสังอภิธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโยติ กุศลธรรมาอกุศลธรรมังอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิง โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิ มิยาปาติยาวิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธรรม สวิตากังสวิจารังนามกายเจตุปเทวิเวกชัมเปติสุขังปัทมัง นางอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันทาเพนยังทุกขัง ทิปาเพนยังสุขาปฏิปทังทันทาเพนยังสุขัง ทิปาเพนยังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยัง อปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปะหานายปัทมายภูมิยาปาติยาเทพโรปสาทคันตรสโพธพระธรรมกามวิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตังสัมปสาทนัง เอโกทิภาวังอวิตากังคัต รังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยังชานังอุปสัม วิหารติโกทกาคณิโกกันติโกเพงคาปรณาเปติยาจวิราคาทสุเปขโกจวิหารติสโตจะสัม สุขันจะนามกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิขันติทัสุเปขโก อเตตโพธธรรมสังฆจาคสิลเทวตามรณกายคตานาปานุปัสมานุสติมา นามกายเจตสิกสุขวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัมจเวหรติสุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทม อาทังขมาอทุขังอสุขังทัสุเปขาสติปาริโสเทงจตุทังชานังอุปสัมจเวหรติปาธมังชานังอุปสัมปัจจเวหรติทุติยังชานังอุปสัม วิหารติตาติยังชานังอุปสัมปัชชวิหารติจาตุทังชานังอุปสัมชวิหารติปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทังทัน เพนยังทุกขาปฏิปทังเขปาเพนยังสุขาปฏิปทังทันทาเพนยังสุข ปฏิปทังเขปาเพนยังตัสมิงสัมเยสัมปัสโสโหติอวิเคโป ธรรมากุศลาติกตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรัง นางภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิ ปาติยาวิวิเจวกิเลสกาเมหิวิวิจจากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังนามกายจิตตุปฏิกชัมเปติสุขังปทมังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันทาง สุญญตังทุกขาปฏิปทังเขปาเพนยังสุญญตังทุกขาปฏิปทังทันทาง เพนยังสุญญตังสุขาปฏิปทังเขปาเพนยังสุญญตังตัสมิงสมเยสัมผัส โหติอวิเคโปโหติอิเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายสมิง กุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง นายปัทมายภูมิยาปัตติยาโพธโรปสาทคันตรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังโวปสมา ตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจารปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยัง อุปสัมปาชวิหรติโคทกาคณิโกกันติโกเพงคภรณาเปติยาจวิราคามขโกจวิหรติสโตจะสัมปชาโนสุขันจโรปกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังจิขันติทัสุเปขโกปัจจุบันนโพธธรรมสังฆจาคสีลเทวตามรณะกตานาปานุสติมาสุขวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัม สุขาจจาปหานาโทคาจจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัสสานังอัตขมาอโทขังอสุขังทัสุเปขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม เวหรติปาธมังชานังอุปสัมปาชเวหรติทุติยังชานังอุปสัมจเวหรติตาติยังชานังอุปสัมปาชเวหรติจตุทัง อุปสัมปาชเวหรติปัญจมังชานังอุปสัมปาชเวหรติทุกขาปฏิปทังทันทาพินยังทุนยตัง ปะทังเขปาเพนยังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันทาเพนยังสุญญตังสุขัง เขปาเพนยังสุญญตังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเคม โหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายสมิง โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง นายปัทมายโพมิยาปาติยาวิวิจเจววัตถุกาเมหิวิวิจจากุสเลหิธรรม สวิตากังสวิจารังอโรปกายเจตุปเทวิเวกชัมเปติสุขังปัทมัง ปาจเวหรติทุกขา ปฏิปทังทันทาเพนยังอาปนิหิตังทุกขา ปฏิปทังขิป เพนยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันทาเพนยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปาเพนยังอาปนิหิตังตัสมิงสมเยสัมผัสโส อวิเคโปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมอภิธัมมากุสลายสมิงสมเยโลกุตรัง ภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิ ปัตติยาโพตโรปัสสาทคันตรสโพธาพธรรมกามภ วิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตังสัมปสาทนัง เอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขัง ชานังอุปสัมปัชวิหรติโกตกาคณิโกกันติโกเพงคปรณาเปติยาจวิรามทสุเปขโกจวิหรติสโตจะสัมปชานโนสุขังจัตนปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิคันติทสุเปก อนาคตโพธธรรมสังฆจาคสีลเทวตามรณกายคตานาปานุปัสมานุสติมาสุขวิหา ตติยังชานังอุปสัมปัชวิหรติสุขัสสจาปหานาทุกขัสสจาปหานาภุ เทวโสมนัสสโทมนัสสานังอาทังขมาอทุกขังอสุขังทสุเปขาสติปาริสุทธิ ชานังอุปสัมปัชวิหรติปาธมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุติยังชานังอุปสัม วิหรติตาติยังชานังอุปสัมปัชวิหรติจตุทังชานังอุปสัมชวิหรติปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันทาง อาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิปปาเพนยังอาปนิหิตังสุขา ปฏิปทังทัน เพนยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปปาเพนยังอา ตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติอิเมอภิธัมมากุสลาติกตเมอภิธัมมากุสลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง เวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิติกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัต วิเวเจวสังกิเลสกาเมหิวิเวจะอกุสเลหิอภิธัมเมหิสวิตากังสวิจารัง สัพพกายเจตุปเทวิเวกชัมเปติสุขังปัทมังชานังอุปสัมชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันทาเพนยังทันทาติปัน ยังวิริยาติปัตตยังจิตตาติปัตตยวิมังสาติปัน ยังทุกขาปฏิปทังขิปปาเพนยังเขมกามชันคาติปัน ยังเขมวิริยาติปัตตยังเขมจิตตาติปัน ยังเคมวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังทันทาเพนยังเคมกามฉันทาธิปัต ยังเคมวิริยาธิปัตตยังเคมจิตตาธิปัต ยังเคมวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังขิปาเพนยังเคมกามฉันทาธิปัต เคมวิริยาธิปัตตยังเคมจิตตาธิปัต เคมวิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมเยสัมปัสโสโหติอวิเคมโหติเมอภิธรรมากุศลาติกตเมอภิธรรมากุศลายสมิง โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง นายปัทมายภูมิยาปาติยาโพตโรปสาทคันตรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังอุปสมาม ชาตังสัมปสาทนังเจตโส ทิภาวังอวิตากังอวิจารัง คณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขัง ชานังอุปสัมปัชวิหรติโกตกาคณิโกกันติโกเพงคปารณาเปติยาจวิรังทสุเปขโกจวิหรติสโตจะสัมปชาโนสุขังจะสาภกายเยนะปฏิสัง ทางอริยางอาเจขันติทสุเปขโก สัพพโพธธรรมสังฆจากศีลเทวตามรณกายคตานาปาน นุปัสมานุสติมาสุขวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัมชเวหรติสุขาจจาปหานาทุขาจจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทม สานังอาทังขมาอทุขังอสุขังทสุเปขาสติปาริสุท ทังชานังอุปสัมปัชวิหรติปาธมังชานังอุปสัมชวิหรติทุติยังชานังอุปสัมปัชวิหรติตาติยังชานังอุปสัม จตุทังชานังอุปสัมปัชวิหรติปัญจมังชานังอุปสัมชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันทาเพนยังเขมกามชันทาติปัน ยังเขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัต ยังทุกขาปฏิปทางขิปปาเพนยังเขมกามฉันทาติปัน ยังเขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัน ยังสุขาปฏิปทางทันทาเพนยังเขมกามฉันทาติปัน เขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัน ยังสุขาปฏิปทางขิปปาเพนยังเขมกามฉันทาติปัน ยังเขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัน ยังเขมวิมังสาติปัตตยังอทุกขาปฏิปทางทันทาเพนยังเขมกามฉันทาติปัน ยังเขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัน เขมวิมังสาติปัตตยังอทุกขาปฏิปทางขิปปาเพนยังเขมกามฉันทาง เขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัตตยังอสุขาปฏิปทางทันทาเพนยังเขมกามฉันทาติปัต เขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัต ยังอสุขาปฏิปทางขิปปาเพนยังเขมกามฉันทาติปัต เขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัต ตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติอิเมอภิธัมมากุสลาติ